เกษตรกรผู้ประกอบการในตลาด ในความส่งเสริมของกรม แขกผู้มีเกียรติและก็เพื่อนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับน้อง การยกระดับรายได้สินค้าเกษตรเป็นยุทธศาสตร์คือยุทธศาสตร์การค้าผลไม้ครบวงจร ค้าผลไม้เมืองร้อนของโลก ให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานเป็นที่ยอมรับของทั้งในและมีก็มีประสิทธิภาพ ตลอดจนการประชาสัมพันธ์ผลงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและก็เอกชน สำหรับกระทรวงพาณิชย์ ได้มีการส่งเสริมการ SME โดยผ่านกลไกตลาดทั้งในรูปของออฟไลน์และก็ออนไลน์ ตลาดเหล่านี้ให้มีความเข้มแข็งเป็นกลไกที่มีศักยภาพทุกภูมิภาคของประเทศ การในระยะยาวและก็จัดกิจกรรมรณรงค์การบริโภคในแหล่งท่องเที่ยวของตลาดออนไลน์ รัฐบาลได้สร้างแพลตฟอร์มการซื้อขายสินค้าเกษตรออนไลน์ให้กับเกษตรกร และ Lazada Shopee JJ Mall ตลาดในความส่งเสริมของกรม และการจัดงานตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลในการผลไม้เมืองร้อนของโลก รวมถึงการนำอาหารถิ่นที่มีคุณภาพและมี ที่นำสินค้าผลไม้ซึ่งเป็นสินค้าของดีของเด่นมาจำหน่ายแล้วก็แสดงให้
นะคะหนึ่งสิ่งนะคะที่คนไทยเราใช้กันมาตั้งแต่อดีตนะคะเอาละค่ะถ้าตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะกับจะนับถอยหลังจาก 5 4 3 2 และ 1 ค่ะเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้กับงานนี้ด้วยนะคะกับเทศกาลอาหารถิ่นผลไม้ไทยใจกลางเมืองนั่นเองนะคะกับ Fruits in the City The Local to Town ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่เรากรนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้บริหารร่วมถ่ายภาพนะคะรวมถึงท่านอธิบดีแล้วนะคะพี่ๆสื่อมวลชนสามารถยกมือได้เลยค่ะบริเวณด้านหลังนะคะเรียนเชิญค่ะ ต้องขอขอบพระคุณที่มาร่วมทำการประชาสัมพันธ์นะคะกับงานนี้ซึ่งจะได้เป็นการเชิญชวนนะคะได้มาลิ้มรสชาติของอาหารถิ่นนะคะที่โดดเด่นและคัดเลือกนะคะมาให้กับท่านแล้วอยู่ในงานนี้นะคะรวมเป็นกล้วยนะคะส้มโอมะพร้าวหรือแม้แต่ Queen of Fruits นะคะอย่างทุเรียนนะคะทุเรียนกลิ่นมาแต่ไกลเลยทั้งนี้นะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะเรียนเชิญคุณธนิวันนะคะค่ะเราคือผู้จัดงานนี้ขึ้นมานะคะให้กับคนไทยและชาวต่างชาติไม้ไทยที่สำคัญนะคะและก็ท่านผู้บริหารจากบริษัทสยามพิวัฒน์นะคะจำกัดหน่วยงานพันธมิตรด้วยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเรียนเชิญนะคะกล้องไหนสามารถยกมือได้เลยนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆสุดกันยายนนี้เลยนะคะ จัดกันถึง 3 พื้นที่ด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่แล้วก็มี Lifestyle Hall นะคะอยู่บริเวณชั้น 2 แล้วก็ด้านหน้าของ Paragon Department Store นะคะจะอยู่ที่พาร์คพารากอนนั่นเองนะคะ เรียบร้อยมีจากหลากหลายสำนักนะคะมาร่วมงานของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหาร